สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ขัดไฟหน้าลองดูนะครับ ดูสภาพไฟหน้านะครับ ดูสภาพไฟหน้าฝั่งนี้ นะครับ แตกลายงานะครับแล้วก็เหลือง นะครับวันนี้ที่พอดีซื้อน้ำยา นะครับเคลือบไฟหน้ามานะครับก็จะทำตามขั้นตอนที่เขาบอกก็คือขัด ขัดใช้กระดาษทรายขัดนะครับไฟหน้าก่อน นะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมี <coughs> กระดาษทรายนะครับเบอร์สี่ร้อยแล้วก็เบอร์ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็น้ำยาเห็นนะครับหาน้ำยาก่อนอยู่ไหน จะลองใช้น้ำยาตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูครับ นะไม่เคยใช้นะครับ แต่จะลองดูนะครับเดี๋ยวลอง เรามาขัดดูก่อนครับใช้กระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยนะครับขัดก่อนขัดไปเรื่อยๆ <coughs> จนกว่าเราคิดว่า มันขัดแล้วลื่น <coughs> นะครับลื่นแล้วก็ มันทั่ว นะครับตัวโคมไฟหน้า ขัดแล้วลื่นขัดยังไงก็คือเวลาเราหมุนนะครับมันจะไม่หยาบนะครับเหมือนกระดาษทรายมันมันขัดแล้วมันเป็นผิวเดียวกันหมดแล้ว นะครับนี่ครับ เหมือนทาครีมเลยนะครับ อ่ะ <coughs> อ่ะทีนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลอง เอาผ้า มาเช็ดดูก่อนยังหมองๆอยู่นะครับ เนี่ย <coughs> อ่าทิ้งไว้ก่อนฝั่งนี้ เดี๋ยวมา <coughs> ขัด ข้างขวาก่อนครับ ต่อ ขัดข้างขวาต่อกระดาษทรายตัวเดิม ขัดไป ใช้น้ำแฟบนะครับ รถเก่านะครับไม่ต้องซีเรียสครับ อันไหนที่จะประหยัดลดต้นทุนได้เราก็ <coughs> ลองทำดูครับจะลดค่าใช้จ่ายได้ครับ นะถ้ามันขัดแล้วมันดีขึ้น กว่าเดิมก็ถือว่า <coughs> เป็นผลดีครับ ก็ ช่วยเซฟค่าใช้จ่ายเราได้นะครับดีกว่า เราไปเปลี่ยนโคมไฟ นะครับ สามพันสี่พันนะครับ อันนี้ผมไปทำไฟซีนอนมานะครับ นะถ้าเปลี่ยนก็ หลายตังค์ครับก็เลย <coughs> ลองใช้วิธีนี้ก่อน นะครับลองใช้วิธีขัดก่อนนะครับ ขัดแล้วก็ลองเคลือบดู นะครับ ขัดไปเรื่อยๆครับขัดไปเรื่อยๆ ขัด ขัดไปเรื่อยๆครับ เบอร์สี่ร้อยครับนำนำก่อนนำร่องก่อน อ่าตรงมุมนี้ก็เหมือนที่ผมว่านะครับระวังโดนสีครับ ก็ทำกระดาษทรายเล็กๆ <coughs> ครับ ระวังโดนสีรถแค่นั้นแหละครับผม ขัดไปขัดไป ครับ แง่เรียบร้อยครับ ขัดเสร็จเรียบร้อย ก็ <coughs> เอาน้ำเปล่าล้างทำความสะอาด แล้วก็เริ่มขัดเบอร์พันต่อครับทีนี้ นะครับ โอเค <coughs> มันก็จะมองหมองอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวตามด้วยเบอร์พันต่อไปครับ เดี๋ยวคอยชมต่อไปครับ ตามด้วยเบอร์พัน